สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนผักยายไหมค่ะ มื้อนี้ยายไหมมีโปรแกรมตัดผักไปขายมื้ออื่นเช้า หลายอันหลายแนว เต็มรถอาญะ
บ่เอากระเป๋าไปนำเลย
ห้อยไปนำแน่ นี่ค่ะ ไปเบิ่งอยู่รถลาวก่อน มีหยังแน่นี่ กวางตุ้ง อีตู่ ต้นหอม ผักขาก็มีเลยอ่ะนี่ ผักขา ชะอมเนาะ ผักขาแล้วก็ชะอม นี่ผักอีตู่ ผักกะเพรา นี่ ผักสมุนไพรพื้นบ้านค่ะนี่ ให้แบบมัดใหญ่ๆเลยนี่ เบิดนี่ 5 บาทค่ะนี่ ผักลิ้นปี่ หรือว่าดีปาช่อนเหรอ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะ มันจะเป็นใบกรอบๆ มีรสชาติจืดๆ มันๆ นะคะ กินกับป่นแซ่บ นี่ กินกับป่นแซ่บแฮง กินกับน้ำพริก กินกับป่นได้เบิดนะคะ เป็นสมุนไพรอีสาน เกิดอยู่ใน <coughs> แปลงผักค่ะ เกิดอยู่ในสวนครัวเฮานี่ล่ะ นี่ เพิ่นตัดไปยามมื้อแลง เพิ่นก็สิเอาไปล้าง ไปเอาใบที่มันบ่งามออก มัดดีๆ ใส่ตะกร้าไว้นะคะ มื้อเช้าเพิ่นก็สิเอาไปขาย อ๋อ นี่ค่ะ กำลังตัดผักมะระขี้นกนะคะ ตัดยอดมันไปขายมื้ออื่น อันนี้เป็นสวนข้างในนะคะ สวนข้างใน สวนของคุณย่านะ สวนของคุณย่า หม่องนี้เพิ่นแบ่งให้ค่ะ เพิ่นแบ่งให้ประมาณงานหนึ่ง กะนี่ที่ห้อยสังกะสีอ้อมไว้นี่ล่ะค่ะ ประมาณหนึ่งงาน กะเอามาเฮ็ดเกษตร เอามาปลูกผักปลูกหยังนี่ล่ะค่ะนี่ บักพริกค่ะ บักพริก ลูกโดด ปาด กลิ่นผักไส่หอมไปฮอดไกลเลย ถืกฝน แตกขึ้นบักอย่างคัก ผักไส่ บางคนบ่ฮู้จัก มองเผินๆ คิดว่ายอดผักอันตำนิล นึกว่ายอดตำลึงนะคะ นี่ บ่แม่นยอดตำลึงเด้อนี่ เขาเอิ้นว่าผักไส่ หรือว่ามะระขี้นกนะคะ ที่ลูกมันเป็นขรุขระ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ บางคนเขาก็กินหน่วย บางคนเขาก็กินใบ กินยอดนะคะ นี่ กินได้เลย จะลวกก็ได้ ไม่ลวกก็ได้นะคะ กินกับน้ำพริก กินกับป่นกับแจ่วนี่ละ บางคนก็เอาไปใส่อ่อม อ่อมปลา อ่อมกบ นี่ กำลัง โอ้ย กำลังงาม โอ้ แม่ ทางนี้ยอดบักใหญ่เลยนี่ ถืกฝนกำลังแตกออก กำลังแผ่ บ่ได้ปลูกซ้ำแม่นบ่นี่ ผักไส่นี่ บ่ได้ปลูกค่ะ อันนกบ่ นกหรือกานี่ล่ะ คาบหน่วยสุกมันมา มาเฮ็ดเหี่ยไว้ บาดนี้ก็เกิดเป็นต้นขึ้นมา ถืกน้ำถืกฝุ่นก็แตกออกไปบาดนี้ ใส่อ่อมกบบักอย่างคักเลยนี่ อ่อมกบอ่อมเขียดนี่ มันหายากแล้วค่ะ ลางคนเพิ่นก็บ่มี ลางเฮือนเพิ่นบ่มีนะ แต่กี้มีทุกเฮือนแล้ว อยู่นำเคียงฮั้ว เดี๋ยวนี้หายากแล้ว บ่ค่อยมีแล้ว ยายไหมก็เลยตัดไปขายให้เพิ่น 5 บาท มัดบักใหญ่ รสชาติมันเป็นจั่งใดแม่
มันสิออกขม
ๆ ขมๆ แต่บ่ขมแฮงดอก บ่ขมส่ำสะเดา ขมอ่อมล่อม ฮะ
ค่ำฝนรินบ่อันนั้น
บ่ บ่
ค่ำแท้ทะเล ค่ำคักแท้ บ่ทันได้เก็บยะนาง เก็บแล้วก็สิมายอง ตำเครื่องต่างๆ
ผักไส่ ผักไส่ มะระขี้นก โอ้ งามแฮง สิได้จักสองมัดนี่ล่ะ พู้นนะ เป็นสมุนไพรนะคะ สมุนไพร ซ่อยเรื่องความดัน เรื่องเลือด เรื่องหยังนี่ โบราณเพิ่นมักกินค่ะ เพราะว่าหวานเป็นลม ขมเป็นยานี่ ผู้เฒ่าเพิ่นมักกินแนวใดขมๆ นี่ เพิ่นว่ามันเป็นยา อยู่ในสวนเฮาเองค่ะ อยู่ในสวนเฮาเอง บ่ต้องย้านค่ะ บ่มีหมามีแมวเข้ามาได้ดอก ก็เอาไปล้างไปหยังอีกเทื่อนึง เริ่มสิค่ำแล้วค่ะ ยุงก็เริ่มออกมาแล้วก็เสียงจิปม เสียงจิ้งหรีด เสียงหยังก็เริ่มฮ้องแล้ว เอ้า สำหรับผู้ใดที่บ่ทันเคยเห็นนะคะ อันยอดผักไทรมะระขี้นก ต้นมันเป็นจั่งซี้ล่ะ บางคนเห็นแต่หน่วยมันอยู่ในจานอยู่ตลาดนี่ นี่แหละต้นมันเป็นจั่งซี้ล่ะ อันนี้บ่ทันได้เป็นหน่วย กำลังเป็นดอก นี่ค่ะ ดอกมันกำลังเป็นดอก จักหน่อยก็สิมีหน่วยดอก มีหน่วยก็กินหน่วยอีก หน่วยอ่อนมัน ยอดเต็มอยู่นี่ อ้าว โอเคค่ะ มื้อนี้นำพี่น้องมาเบิ่งต้นผักไทร ผักพื้นบ้านอีสาน ของดี สวนผักยายไหมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพจสวนผักยายไหม แล้วก็ช่องยูทูบสวนผักยายไหมแหน่เด้อจ้า